สวัสดีท่าน ปูนเหลือนะท่าน ปูนเหลือนิดหน่อย ไปเอาไปล้าง อืม อืม เออ เดี๋ยว ปูนมันเหลือใส่ตรงไหนดีหาที่ใส่ปูนก่อน ปูนเหลืออยู่ประมาณสองยุบ แถวๆนี้แหละทุกท่าน แถวๆนี้แหละนี่
ไม่ได้ไปเรียนแล้วนะปวดซื่อๆ อืมมันวิ่งหายแล้วมัน เป็นตาตายอยู่เนี่ยอันนั้นก็ได้ เอาไป ได้ ย่างดีๆแล้วสิล่มได้สิล่มได้ มันได้แล้วพอเขาเดี๋ยวเราจะไม่เก่ง เออ
เมื่อหรือบ่
ย่างนะคะเลยบอกเจอคนไทย ฮะ เออตอนแรกหัวเราจะเจ็บเราก็เป่าเกี่ยว
ยายบ่ไปน้ำหนูดอกยายเชื่อหนู ยายบ่ไปน้ำหนู เอาอีแม่อุ้มเอาลูกเข้าแน่ค่ะ
บายบาย เฮ้ย อืม ดูนะทุกท่าน
ได้อันนั้นดี ได้ฟ้าดวงค่ะไม่ใช่เขาจ้าตา
ดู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 อะไรนี่ บายบาย บายบาย บายบาย
บ่จอยเอิ้นไปคือได้
แต่อยู่เลยถ้ามันแห้งก็ได้
มา
อ่ะก็
อยู่แล้วประมาณเจ็ดแปดสอบเนาะ
จะเดินทางกลับนะท่าน ชาวบ้านมาเออว่าสิถามผู้ใหญ่บ้านเลย อัน ทางลงหน้าเพิ่นอ่ะนะผมผมถามเพิ่นว่ามื้อเมื่อวานนี่ อันพนิษเจ้าคือบ่เฮ็ดทางลงหน้าเจ้าแคมสะหลวงนี่วะ เฮ็ดสโลปลงไปเนี่ยย่านเขาว่าวะย่านไผว่าวะที่หลวงแม่นบ่ แม่นย่านเขาว่าวะ เออ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิถามผู้ใหญ่บ้านให้วะ
ห่างลงหน้าเราคุณ
ย่านย่านเขาว่า เออแต่ว่ามองนี่มันมันมันใกล้เด้
ได้อยู่แต่มันคนหันคนนี้บ่ได้
มันสูงโพดบ่
เออมันสูงโพด
บ่สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดนี่นะเฮาเฮาถมดินลงไป slope slope จังน้อยนะ
สิได้อยู่ตัว
เออ มันก็สิได้อยู่
แล้วเราก็บ่ได้ว่าเอาของเขาเฮ็ด
ที่ดินน่ะที่ดินหลวงอันผู้ใหญ่บ้านเก่าน่ะมอบให้หลวงมอบให้ชาวบ้านเบิดแล้ว
อ่า
แล้วแต่เพิ่นสิว่าดอก คันเพิ่นว่าของหลวงของหยังอันชาวบ้านบ่ได้มีไผตีอิหยังดอก
เออ อืม
เฮ็ดสโลปลงจักหน่อยมันก็ลงง่าย
นั่นแหละก็ถามเล่านะว่าอัน
มันสั้นอีหลี
ขึ้นลงเราอ้อมไปพูน ไปวานทางใกล้ๆนี่เจ้าคือบ่เฮ็ดทางลงวะโอ้ย่านเขาว่าวะว้าย่านไผว่าเดี๋ยวนี้ฮะที่หลวงบ่แม่นบ่วะนี่ แม่นอยู่เฮ็ดทางถมดินสโลปลงไปอ่ะนะ นึกออกบ่ เออมันขอบสระมันสูงแม่นบ่ล่ะ
หัวมันสูงได้
มันสูงเฮาสิเฮาสิเจิดลงเลยขึ้นลงก็บ่ได้รถไถนะเฮาต้องถมดินจากสี่หาคันนี่ ให้มันสโลปลงไปสละดินเจ้าของมองนั่นแคมเฮ็ดหน้าเฮ็ดทางซะวะ ย่านเขาว่าวะ โอ้ยว่าย่านไผละว่าบัดนี้
โอ้ยอันนี้เนาะเราบ่ได้ซื้อเฮาเนาะ
เออ เข้าใจว่าเป็นสระชาวบ้านดอกวะ สระหลวงมันก็ผ่านไปได้ตัวเนาะมันขี่รถผ่านได้ตัวเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านเก่าถึงอาสา
เออ
ผู้ใหญ่บ้านใหม่
น่าสิบ่มีปัญหาชาวบ้านน่าสิบ่มีไผว่าดอกเนาะ เดี๋ยวสิไปถามผู้ใหญ่บ้านให้ เวลาขนเข่าขนน้ำแล้วมันจึงได้ง่ายนะ ต้องไปอ้อมไกล เก็บข้าวของทุกท่าน เรียบร้อย เก็บข้าวของ โอ้เหลืออีกนิดเดียวมืออื่นมานี่ก็ปึ๊บแล้วเหลืออีกนิดเดียวพรุ่งนี้น่าจะเกือบเสร็จนะอาจสิเกือบแล้วคือกันมืออื่นนี่ก็ได้น้องเอ้ยอาจสิเหลือเก็บขอบนิดๆน้อยๆแบบนี้เอาฝากไว้นี้ดีครับผม